สวัสดี เพื่อนๆครับ วันนี้เราจะพามาดู การปลูกอ้อยแบบต้นชำ แล้วก็ไม่ใช้สารเคมีนะครับ เป็นการปลูกแบบอินทรีย์ ปลูกเป็นร่องการปลูกเป็นร่องนี่ก็คือเพื่อเราเวลาให้น้ำนะครับเราจะสะดวกแล้วเราจะไม่ต้องใช้แรงงานเยอะ นะครับเพราะว่าเราต้องดูแล ให้อ้อยงามตลอดทั้งปีซึ่งมันจะต่างจากอ้อยโรงงาน อ้อยโรงงานนะคือเขาเน้นให้งามหน้าฝนนะครับแต่นี่ต้องงามทั้งปีครับการให้น้ำสำคัญมาก นี่ครับมาดูวิธีการ ดายหญ้า <laughs> ครับ ก็ใช้จอบนี่แหละครับ ดูหญ้าครับดูหญ้าที่ยังไม่ได้ดาย เป็นป่าเลย ตอนนี้เราเพิ่งได้ขยาย ออกมานะครับขยายพันธุ์ออกมามี2,000นะครับเป็น อ้อยแดงน้ำผึ้งเนี่ยครับแถวนี้เป็นอ้อยแดงน้ำผึ้ง อ้อยแดงน้ำผึ้ง ซึ่งเป็นอ้อยเคี้ยวครับ อ้อยเคี้ยวอีกสายพันธุ์หนึ่ง ส่วนอีกร่องนี้จะเป็นแดงฟินด้า นะครับแดงฟินด้าก็เป็นอ้อยเคี้ยวเหมือนกัน เราเพิ่งได้ ตัดชำแล้วก็ขยายออกมา ปลูกได้ประมาณ อายุประมาณ1 เดือนครับตอนนี้ นะครับให้ดูหญ้า เยอะมาก แต่เราจะไม่ใช้สารเคมีนะครับเราเน้นเพราะอ้อยพวกนี้เป็นอ้อยเคี้ยวต้องเป็นอ้อยอินทรีย์เท่านั้น นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ